ค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆ อี เอส โฟร์ ทุกคนนะคะ ก็วันนี้มาพบกับเราซื้ออ้อมนะคะ ในรายวิชาภาษาจีนนะคะ มาแทนเราซื้อแคทนะคะ เออ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในเรื่องของคำศัพท์นะคะ เกี่ยวกับวันเกิดนะคะ มาดูกัน อย่างแรกเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนเนื้อหาเรียนอะไรต่างๆ อย่างแรกเลยเราต้องรู้จักคำศัพท์นะคะ เกี่ยวกับวันเกิด วันนี้เราวันนี้เราจะมาสอนคำศัพท์เกี่ยวกับวันเกิดแล้วกันนะคะ วันเกิดภาษาจีนนะคะ生日生日อ่ะ生日แปลว่าวันเกิดนะคะ ทุกคนอาจจะเคยได้ยินแล้วเนาะอ่ะโอเค อันนี้นะคะ เราก็จะมาดูคำศัพท์กันเลยนะคะ อ่ะมาดูคำที่หนึ่งค่ะ คำนี้ทุกคนเราเชื่อว่าอาจจะเคยได้ยินบ้างนะคะอ่าเป็นคำทั่วไปเลยนะคะ生日快乐生日快乐生日快乐อ่ะ生日快乐ก็คือสุขสันต์วันเกิดนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะคำที่สอง生日派对生日派对นะคะ แปลว่าปาร์ตี้วันเกิดนะคะ ต่อไป นะคะ生日聚会生日聚会อ่าแปลว่างานวันเกิดนะคะ ต่อไป生日礼物生日礼物อ่ะของขวัญวันเกิดนะคะ อ่าต่อไป 生日蛋糕生日蛋糕生日蛋糕อ่าขนมเค้กวันเกิดนะคะ ต่อไป生日贺片生日贺片การ์ดอวยพรวันเกิดค่ะ ต่อไปนะคะ生日烟花蜡烛生日烟花蜡烛นะคะปุ๊เทียนวันเกิดนั่นเองนะคะบางบางวันเกิดบางคนอาจจะมีปุ๊มาอะไรอย่างนี้นะปังปังเลยนะคะอืมโอเคต่อไปค่ะ生日帽生日帽ก็คือหมวกวันเกิดนะคะ อ่ะทีนี้ นะคะมาดู อีกครั้งหนึ่งนะคะเราจะทบทวน อีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่ะ 生日 อ่ะทีนี้เป็น你们跟老师读นะคะ อ่านตาม老师นะคะ 生日生日生日 อ่ะ日นะคะ เสียงมันจะนิดนึงนะ โอเค วันเกิดนะคะ生日วันเกิด อ่า โอเคค่ะ ต่อไปมาดูอันแรกเลย生日快乐生日快乐生日快乐สุขสันต์วันเกิดนะคะ生日快乐นะคะ生日派对生日派对ปาร์ตี้วันเกิดนะคะ ต่อไป生日聚会生日聚会งานวันเกิดค่ะ ต่อไป生日礼物生日礼物อ่าของขวัญวันเกิด ต่อไปค่ะ ต่อไปค่ะ生日蛋糕生日蛋糕ขนมเค้กในวันเกิดนะคะ生日贺片生日贺片ไปค่ะ生日烟花蜡烛生日烟花蜡烛พลุเทียนวันเกิดนะคะ ต่อไป生日帽生日帽อ่ะหมวกวันเกิด ทีนี้นะคะมาดูแต่ละแต่ละคำนะแปลว่าอะไรนะคะมาดูอันที่หนึ่งเลย生日นะคะรู้กันอยู่แล้วว่า生日แปลว่าวันเกิดใช่ไหม生日ตัวนี้แปลว่าวันเกิดนะคะเดี๋ยวซื้อขออนุญาตนะ生日นะคะ生日ตัวนี้นะคะเชิง生日นะคะ生日ตัวนี้แปลว่าวันเกิดนะคะแปลว่าวันเกิด ต่อไป快乐快乐快乐แปลว่าสุขสันต์นะคะ หรือว่ามีความสุขนั่นเองนะคะพอมารวมกันก็จะเป็นสุขสันต์วันเกิดนะคะอ่าสุขอ่า快乐ที่เราจะได้ยินคือแปลว่ามีความสุขใช่ไหมแต่ถ้ารวมกัน生日快乐ก็คือแปลว่าสุขสันต์วันเกิดอ่าทีนี้มาดูตัวที่สองค่ะ ตัวที่สองกัน อันนี้นะจะไม่จะไม่ก่อนอ่ะ ต่อไปนะคะ นี้รู้แล้วนะว่า生日แปลว่าอะไร อันนี้เราจะไปสอนอีกคำข้างหลังเลยแล้วกันนะคะ โอเค 派对นะคะ 派对แปลว่าปาร์ตี้นะคะ ปาร์ตี้ อ่า 派对แปลว่าปาร์ตี้ ต่อไปนะคะ จื่อหุย จื่อหุยนะคะแปลว่างานนะคะก็คืองานเลี้ยงงานสังสรรค์นี่ค่ะเขาจะใช้คำว่า จื่อหุยนะคะ อ่ะต่อไปนะคะหลี่อู้หลี่อู้หลี่อู้แปลว่าของขวัญนะคะ อ่าของขวัญ อ่ะไม่มีคำนะคะ ไป ต้านเกา ต้านเกา อ่าต้านเกาคือขนมเค้กนะคะต้านเกาคือขนมเค้ก ต่อไป เฮ่อเพี้ยน เฮ่อเพี้ยน อ่าเฮ่อเพี้ยนก็คือการ์ดอวยพรนั่นเองค่ะ อ่าคำนี้มีสองคำนี้ คำนี้นะคะ เหยียนควา เหยียนควาก็คือพลุค่ะ อ่าพลุเหยียนควาคือพลุต่อไป ตัวสองตัวนี้นะคะล่าจู ล่าจูก็คือเทียนค่ะ เทียน อ่า ต่อไปนะคะ เมา เมา เมาก็คือหมวกก็คือมาจากคำว่าเมาจือ เมาจือก็คือหมวกนะคะอันนี้เอาย่อมาเนาะ โอเค เราจะมาทบทวนคำศัพท์อีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่ะมาดูกันอันนี้อ่านพร้อมกันนะคะ生日快乐生日快乐生日派对生日派对生日聚会生日聚会ต่อไปค่ะ生日礼物生日礼物ต่อไปค่ะ生日蛋糕生日蛋糕生日贺片生日贺片生日烟花蜡烛生日烟花蜡烛ต่อไปค่ะ生日帽生日帽อ่านะคะอันนี้ก็คือคำศัพท์เกี่ยวกับวันเกิดนะคะอ๋อก็เราซื้ออ้อมก็ฝากนักเรียนชั้น Year โฟร์ ทุกคนนะคะทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับงานวันเกิดนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะก็เดี๋ยวเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ